กระแสโชคเก้าชั้นด่างค่ะ เมื่อต้นปีราคาแรงมาก ตอนนี้ราคาชักจะไม่ค่อยแรงแล้วค่ะ เราไปดูโชคเก้าชั้นด่างของป้าแก้มกันค่ะ โชคเก้าชั้นด่างต้นเนี้ย เราถามป้าแก้มว่าขายไหม ป้าแก้มบอกขาย เราก็เลยถามว่าจะขายเท่าไหร่ ป้าแก้มบอกว่า จะให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะให้ เราก็เลยบอกว่างั้นเราให้แปดสิบบาท ป้าแก้มโกรธอีกค่ะ ไม่พูดกับเรา ก็บอกว่าไม่รู้ราคา เราให้ตั้งแปดสิบบาทแล้วนะคะ ยังจะมาโกรธเราอีกค่ะ ป้าแก้มก็ทำไม่ถูกนะคะ